No tenerte. Las
จ้า
จ้า
สวัสดีค่ะ วันนี้มาอยู่กับช่อง
ต้องเรียนว่า
วันนี้เราจะมารีวิวต้นกล้วยที่บ้านเรา เรามีแต่ต้นกล้วยเสือพรานกันทั้งนั้นเลย เรามารีวิวต้นใหญ่ที่สุดของเราดีกว่า อันนี้เป็นต้นกล้วยเสือพรานบาติก มันจะมีเป็นลายแบบไม่ใช่แดงอันมันมีอยู่ใบสองใบที่มันแดงเยอะ แล้วก็อีกลายใบมันก็จะแบบสีอ่อนๆ แดงสีอ่อนๆ นี่แดงสีอ่อนๆ
ข้างล่างก็มี
ส่วน ก้านมันลูกมันมีแดงเยอะ นี่ลูกมัน อันนี้ลูกมันมีแดงเยอะ แล้วก็ก้านมันก็จะเป็นสีแดงนิดหน่อย น้ำตาลแดงผสมกันนิดหน่อย อันนี้ลูกมันนะลูกมันจะมีก้านเป็นใบสีแดงเลย แล้วก็มีใบเป็นสีแดง แล้วก็มีใบกำลังจะออกด้วย
ส่วนอันนี้
อันนี้ ต้นต่อไป อันนี้เป็นเสือพรานแท้ ใบมันจะเป็นแบบเรียวๆ แล้วก็มีเป็นลายแดงเหมือนกันเลย เหมือนเสือพรานกันเลย นี่ อันนี้เป็นลายแดงเหมือนกันเป็นแบบเรียวๆนะ
ใช่มันเป็นลายแดง
เรียวๆ นี
อันนี้ก็เป็น่ลายแดง
เรียวๆ ส่วนก้านมันหรอ ก้านมันจะเป็นก้านสีเขียวปกตินะ เป็นก้านสีเขียวเข้มปกติ ไม่ได้เป็นก้านสีเขียวแดงเนาะ สวยอย่าไปฉีก ต่อไปต้นเล็กของเรา นี่ต้นเล็กสวยมาก อันนี้เป็นต้นสวยที่สุดของบ้านเราแล้ว
อันนี้ก็เล็ก
ใบแดงนั่นน่ะมันเยอะมาก
เล็กมาก
ใบเยอะ แดงเยอะมาก
อันนี้ก็แดง
นี่แดง
แดงอันนี้แดง
แดงเยอะ ก้านมันก็จะเหมือนต้นแม่มัน อันนี้เราเอามาจากต้นแม่มันนี่เอง คือลูกมันนี่เอง ก้านมันจะเป็นสีแดงสวย นี่ สวย อันเนี้ยสวยนะ เดี๋ยวเรามาเทียบสองต้นนี้กันดีกว่า เสือพรานบาติกกับเสือพรานแท้ เรามาเทียบกันดูดิว่า
อันนี้มันก็จะโต
อันไหนจะสวยกว่ากัน แต่ว่าเสือพรานบาติกน่าจะมีราคาสูงกว่าเสือพรานแท้เนี่ยเพราะว่าเสือพรานแท้มันมีใบนิดเดียว
อันนี้มันจะโตแล้ว
มีใบเรียวนิดเดียว
มันจะโตแล้วอันนี้
อันนี้มีใบเยอะแล้วก็เป็นใบใหญ่ด้วย อันนี้เสือพรานบาติกนะ ราคาจะสูงนิดหน่อย สูงกว่าเสือพรานแท้นี่เอง อันนี้มันก็มีลูกออกมาแล้วเนาะ นี่เราก็แนะนำไปแล้ว จะให้ทุกคนคอมเมนต์ว่าอันไหนสวยกว่าหรือ ทุกคนชอบอันไหนก็คอมเมนต์ได้ เสือพรานบาติกคอมเมนต์เสือพรานบาติก เสือพรานแท้คอมเมนต์เสือพรานแท้ มาดูกันดีกว่าว่าใครชอบอันไหนมากกว่ากัน ก็จบเพียงแค่นี้ก็แล้วกันเนาะ ก็กดอะไร
กดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยค่ะบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย